Wristband มีหมายเลขถูกป่ะ มีหมายเลขนะ3ตัว แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วท่านที่1ครับผม SVIP 158 ครับ มาเลย เดี๋ยวให้ทีมงานดูท่านที่2ครับ เอาล่ะท่านที่2ครับผม SVIP 110 ครับมาเลยฮะ110ครับ110เดี๋ยวเซ็นตรงนี้เลยครับเดี๋ยวยืนรอก่อนนะครับโอเค ต่อมาครับผมเดี๋ยวระหว่างนี้ให้พี่ทอมจับมา5หมายเลขครับ ต่อมาครับ SVIP 042 ครับ 042อีก2ท่านนะฮะ อีก2ท่านครับฝั่งของพี่เป๊กนะครับตอนนี้ SVIP 228 ครับผม อยู่ไหมฮะ228ฮะ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม ท่านสุดท้ายให้พี่เป๊กประกาศเองดีกว่าฮะ ขออนุญาตนะครับ และท่านสุดท้ายที่อยู่ในมือของพี่เป๊กได้แก่
031 ครับ
อยู่ไหมฮะอยู่ไหมฮะ
SVIP 031
SVIP 031 อยู่ไหมครับผม อยู่ไหมอยู่ไหมเดินมาเลยทางด้านฝั่งของพี่ทอมนะครับขออนุญาตนะฮะ คุณกาดาฮะประกาศเลย
ค่ะสำหรับผู้โชคดีนะคะทางด้านของพี่ทองนะคะที่จะขึ้นมาถ่ายรูปด้านบนเวทีค่ะหมายเลขแรกนะคะได้แก่ ค่ะสำหรับคนแรกเลยนะคะได้แก่ VIP 365 ค่ะ มาเลยนะคะมีไหมคะ ถ้ามีแล้วมาเลยนะคะให้ทีมงานตรวจสอบค่ะท่านที่สองนะคะ ที่จะมาถ่ายรูปนะคะกระทบไหล่กับคุณทอมนะคะ ได้แก่ SVIP 131 ค่ะ มีไหมคะอยู่ทางไหนคะ มีไหมคะแสดงตัวด้วยนะคะ โอเคค่ะ ท่านต่อไปนะคะได้แก่ SVIP 054 ค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค ท่านต่อไปค่ะ VIP 445 ค่ะมีไหมคะ มีไหมเอ่ยสังเกต wristband เลยนะคะ ท่านสุดท้ายแล้วนะคะ ได้แก่ SVIP 270 ค่ะ มีไหมคะ ถ้ามีแล้วติดต่อทีมงานของเราเลยนะคะสังเกตเลยค่ะ อันนี้จะเป็น5ผู้โชคดีนะคะที่ได้ถ่ายรูปเซลฟี่นะคะกับพี่ทอมของเรานั่นเองค่ะ มีไหมคะทั้งหมดจะมีทั้งหมด10ท่านค่ะ อันนี้เดี๋ยวแบ่งแยกเลยนะคะ ฝั่งไหนเป็นของคุณเป๊ก ฝั่งไหนของพี่เป๊กขยับเลยค่ะฝั่งไหนของพี่ทอมขยับมาด้านนี้ค่ะ5ท่านสุดท้ายเมื่อกี้นะคะจะเป็นของพี่ทอมค่ะขยับมาด้านนี้เลย เดี๋ยวเราจะให้ถ่ายเซลฟี่กันนะคะกับศิลปินสุดโปรดในดวงใจของคุณนั่นเองค่ะ มีไหมเอ่ย ฝั่งพี่ทอมมีทั้งหมด3อีก2ท่าน มีไหมคะ มาเลยค่ะ ฝั่งนี้มี4ค่ะ อีก1ท่านมีอีกไหมเอ่ย ขาอยู่ตรงไหนคะอ๋อน้องโอเคค่ะเอามาด้านนี้เลยนะคะอันนี้จะเป็น5ท่านนะคะฝั่งด้านนู้นจะเป็นของพี่เป๊กค่ะตอนนี้เตรียมโทรศัพท์มือถือนะคะหรือว่าใครที่อยากจะมีกล้องถ่ายรูปมาเซลฟี่นะคะเตรียมไว้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะให้แฟนๆนะคะถ่ายรูปเซลฟี่นะคะแบบกระทบไหล่กันเลยด้านนู้นนะคะถ่ายรูปกับพี่เป๊กค่ะส่วนด้านนี้ถ่ายรูปกับพี่ทอมนะคะเตรียมโทรศัพท์มือถือไว้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราแจกของที่ระลึกให้ด้วยนะคะจะเป็นหมวกพร้อมกับลายเซ็นนะคะของพี่ทอมแล้วก็ของพี่เป๊กนั่นเองค่ะ อันนี้แจกให้เลยค่ะแล้วก็เซลฟี่ไปพร้อมๆกันแต่ว่าท่านอื่นๆนะคะที่แบบว่าเอ๊ะไม่ได้แบบว่าขึ้นมาถ่ายเซลฟี่ด้านบนนะคะไม่เป็นไรค่ะสามารถหยิบกล้องนะคะแล้วก็ซูมเข้าไปถ่ายได้นะคะกับของพี่ทอมแล้วก็ของพี่เป๊กนั่นเองค่ะอันนี้เราจะมีเป็นหมวกนะคะแล้วก็ มีลายเซ็นด้วยนะคะใครที่แบบว่าเอ๊ะจะใส่เลยแล้วก็เซลฟี่ไปพร้อมๆกันนะคะก็สามารถถ่ายได้ เดี๋ยวมอบให้กับแฟนคลับนะคะ ทั้ง5ท่านค่ะตอนนี้เตรียมโทรศัพท์มือถือขึ้นมาได้เลยค่ะด้านนี้ ถ่ายฝั่งพี่ทอมได้นะคะถ่ายทีละท่านได้เลยค่ะ ด้านนู้นนะคะก็ถ่ายกับพี่เป๊กได้นะคะเราจะแยกโซนกันใช่ไหมคะเป็นซ้ายแล้วก็ขวา <laughs> ตอนนี้ไม่เหลือตัวเดียว <laughs> แยกโซนกันค่ะอันนี้ถ่ายทีละท่านนะคะ เซลฟี่กันเลยนะจ๊ะหาแสงหามุมให้ได้ค่ะ ใครมีโทรศัพท์มือถืออยากจะผ่านแอปไหนนะคะเข้าแอปพลิเคชันนั้นไว้เลยนะคะ โอเคค่ะท่านต่อไปเชิญเลยค่ะฝั่งพี่ทอมนะคะ ด้านนู้นฝั่งพี่เป๊กทีละท่านเหมือนกันค่ะ
ข้างล่างนะครับ ข้างล่างไม่ต้องอิจฉานะฮะ
ค่ะ
แต่เรายังมีนะครับอีก5ท่านผู้โชคดีนะครับ
ใช่แล้ว
ที่เราร่วมสนุกเล่นเกมนะฮะอยู่ทางด้านหน้านะครับเมื่อช่วงนะฮะก่อนเที่ยงก่อนจะเข้ามา
ค่ะ เขาบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เที่ร่วมกิจกรรมของเรานั่นเอง
ถูก ต้องครับที่มีภาพเซลฟี่นะฮะกับพี่ทอมและพี่เป๊กมากที่สุดนั่นเอง
ค่ะ
ตอนนี้นะฮะเดี๋ยวให้ทางฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยอีกทาง10ท่านนะครับที่ยังไม่ได้ขึ้นมาเตรียมตัว standby รอเลยฮะ
ใช่แล้วค่ะเตรียมโทรศัพท์มือถือเตรียมกดชัตเตอร์ให้พร้อมเลยนะคะสำหรับ
ครับ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับ10ท่านนะคะที่ร่วมกิจกรรมด้านนอกของเรานั่นเองค่ะและตอนนี้ฝั่งพี่ทอมนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งพี่เป๊กเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ด้านล่างว่ายังไงทำไมเงียบจังเลย เดี๋ยวมีอะไรพิเศษนะครับมาฝากอีกแน่นอนนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้
แล้ววันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะกับมินิคอนเสิร์ตนะคะบอกเลยว่าสุดมันสุดฟินมากๆ
ครับ โอเคครับตอนนี้นะฮะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง10ท่านนะฮะโอเค
เย้
เรียนเชิญเลยครับ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับ 10ท่านนี้
เชิญเลยครับผม โอ้สุดยอดนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตอีกนะครับฝั่งละ5ท่านนะครับยังมีต่ออีก1เซตนะฮะเอาตอนนี้นะฮะคนที่ร่วมสนุกเล่นเกมไว้ตั้งแต่ด้านหน้าขึ้นมาเลยครับ
ค่ะ
เตรียมกล้องไว้เตรียมกล้องไว้นะครับเตรียมกล้องไว้ดีๆเลยนะฮะแล้วก็ขึ้นมาครับถ่ายภาพได้เลยนะครับ
ตอนนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ เราจะมีแฟนคลับนะคะของพี่เป๊ก5ท่านนะคะแฟนคลับของพี่ทอม5ท่านค่ะเดี๋ยวเชิญ
เรียนเชิญได้เลยครับ ครับ